สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่านเด้อ มื้อนี้ก็ได้มาพ้อกันอีกแล้ว กับแสงแห่งปัญญาคือเก่าเด้อครับ ยามแลง เมื่อเฮาเมื่อยล้าจากงานจากปัญหาต่างๆ หลายเทื่อพอขึ้นห้องนอนแล้ว ใจยังบ่ยอมหลับ บ่ยอมสงบ เพราะมันยังคิดวนเวียนอยู่กับเรื่องราวที่เฮาผ่านมาทั้งมื้อ มื้อคืนนี้เลยอยากชวนทุกท่านมาลองเรียนฮู้ ศิลปะแห่งการวาง วางความทุกข์ วางความกังวล เพื่อให้ใจเฮาได้พักแท้ๆ ก่อนสิไปนอน ชีวิตประจำวันคือภาระที่เฮาหาบอยู่ พี่น้องเอ๋ย มนุษย์ทุกคนก็เปรียบเสมือนคนแบกของ บางเทื่อเฮาแบกงาน แบกหนี้สิน แบกปัญหาครอบครัว หันไปทางใดก็มีแต่เรื่องอย่างเดียวก็คือเรื่องการเงิน ไหนจะค่าน้ำค่าไฟ ค่าผ่อนรถผ่อนบ้าน ค่ากินค่าอยู่ มันเป็นยุคข้าวยากหมากแพง ข้าวของแพง ค่าแรงบ่ขึ้น บางคนแบกความผิดหวัง ความทุกข์ใจ คือกับว่าเฮาแบกกระสอบทรายไว้บนหลัง แล้วไปนอนทั้งๆที่ยังหาบอยู่ มันจักได้พักบ่ บ่ได้ดอก เพราะร่างกายถึงสิได้นอน แต่ใจยังถือหนักอยู่ โบราณเพิ่นจึงเว้าว่า คนสิไปนอนให้หลับ ต้องวางของจากหลังเสียก่อน เฮาก็คือกัน ถ้าบ่ยอมวาง ใจก็สิอึดอัดอยู่บ่มีที่วาง พระพุทธองค์สอนไว้ว่า สัพเพธัมมา นาลัมอภินิเวสายะ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้บ่มีอันใดที่ควรยึดมั่นถือมั่น ความโกรธที่เกิดขึ้นตอนกลางวัน ถ้าเฮายึดไว้ พอขึ้นห้องนอน ใจก็ร้อนรุ่มบ่มีทางหลับ ความอยากที่ยังค้างคาถ้าเฮายึดไว้ ใจก็ดิ้นรน นอนก็ฝันฟุ้งซ่าน ตรงกันข้าม ถ้าเฮาวาง ใจสิกลายเป็นคือทุ่งนาโล่งๆ เย็นๆ ที่สายลมพัดผ่าน มีคนหลายคนทำงานทั้งเว็น พอกลับบ้านแล้วก็ยังเอางานมานั่งคิดต่อจนหลับบ่ได้ บางคนโต้เถียงกับคนฮัก เลิกงานกลับมาถึงบ้านก็ด่ากันเถียงกันเสียงดังสนั่นลั่นบ้าน แล้วก็นอนน้ำตาตกในใจบ่ยอมวางความโกรธ นักเฮียนสอบตก ก็เอาความทุกข์มาเก็บไว้ในใจ พี่น้องเด้อ นี่คือความจริงของชีวิต ถ้าเฮาบ่ฝึกใจวางทุกข์ก่อนนอน ใจสิสะสมความทุกข์ไว้ทุกคืน สุดท้ายก็กลายเป็นความเครียด ความเจ็บป่วย หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม วัดอัมพันธ์ สิงห์บุรี เคยสอนไว้ อย่าปล่อยให้อารมณ์มันค้างข้ามคืน ตื่นตอนเช้ามาใจบ่สงบ จะทำมาค้าขายก็ขาดทุน คำเว้าอีสานให้กำลังใจ โบราณบ้านเฮามักเว้าว่า บ่มีฝนใดตกตลอดปี บ่มีแสงแดดใดร้อนตลอดมื้อ คือกับว่าความทุกข์บ่มีอันใดอยู่ถาวร ทุกข์ก็มาฮอด แล้วก็ไป หน้าที่ของเฮาก็เพียงบ่ต้องหาบมันขึ้นห้องนอน วิธีฝึกปล่อยวางก่อนนอน เฮาสิลองสี่วิธีง่าย ๆ เด้อครับ หนึ่ง. หายใจเป็นมิตร ก่อนนอน สูดลมหายใจลึก ๆ สามถึงห้า ครั้ง แล้วบอกใจกับตัวเองว่า เรื่องมื้ออื่นไว้พรุ่งนี้ เรื่องมื้อเก่าให้ผ่านไป สอง. เขียนระบาย ถ้ามีเรื่องค้างคาใจ ลองเขียนใส่กระดาษสั้น ๆ แล้วบอกว่า พอแล้ว คืนนี้ขอวางไว้ตรงนี้ สาม. แผ่เมตตา ก่อนนอนให้แผ่ใจไปหาคนที่เฮามีเรื่องค้างคาใจกับเขา เว้าว่า ขอให้เจ้ามีความสุข ความทุกข์ขอวางไว้ สี่. พิจารณาธรรม ระลึกถึงธรรมสอนพระพุทธเจ้าว่า อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ว่าทุกสิ่งล้วนบ่เที่ยง พระพุทธวจนะ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า อตีตัง นานวาคเมเยอะ นัปปติกังเข อนาคตัง อย่าได้หวนระลึกถึงอดีต อย่าหาพึ่งอนาคต แต่ให้เฮาอยู่กับปัจจุบันด้วยสติ อีกตอนหนึ่งตรัสว่า โยจะวัสสะสตังชีเว อปัสสัง อุทยปะยัง เอกาหังชีวิตังเสโย ปัสสโต อุทยปะยัง ผู้ที่อยู่ตั้งร้อยปี แต่บ่เห็นความเกิดดับของสังขาร บ่ประเสริฐเท่าคนที่อยู่เพียงวันเดียวแต่เห็นความจริงแห่งความเกิดดับ สรุป พี่น้องเอ๋ย การนอนคือเวลาที่ร่างกายและใจได้พัก แต่ถ้าเฮาหอบทุกข์ขึ้นเตียง มันก็คือการเอาก้อนหินหนัก ๆ ไปกอดไว้แล้วนอน สิได้พักบ่ บ่ได้ดอก ถ้าเฮาฝึกวางใจ วางทุกข์ลงก่อนนอน ใจสิสงบ ร่างกายสิได้ฟื้นเต็มที่ และมื้อใหม่ก็สิเต็มไปด้วยกำลังใจ สุดท้ายนี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน มีกำลังใจ และพบความสุขแท้จริงจากการเข้าใจตนเอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ขอให้ใจของท่านเบิกบานดุจดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำ แม้อยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยทุกข์ ก็ยังคงงดงาม สาธุครับ